อดอ่างเลย ไหนนะ ยังไม่ยังไม่ได้ดื่ม
อืมอ่ะมันมาซื้อมาฝาก
โดยใจ ตกมา
อื
อืม
ม
หายละ
อืมยังนะ มันยังเนมนกเนมหนูไปแล้วบัดนี้ ฮะ เออ เออแบ่งกันกินแหละเด้อ
ดู
แบ่งกันกิน อืม <laughs> บ่ทันเอื่อยแล้ววะเราว่าสิเอาบ่ทันเอื่อยโอ้ยจ่อยเลยว่ะ ครับทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสู่คน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสนนบ้านป่าอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาพบพอสนนวันนี้เนาะก็เดินทางมาหาทางน้องส้มโอ น้องหลอดคือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ทางสนนก็สิมาอัปเดตอ่า ทางห้องน้ำเนาะทาสี อ่าบ่ฮู้ว่าทางเพิ่นเฮ็ดแล้วแล้วบ่เดี๋ยวว่าแนวใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะตั้งแต่มื้อทางสนนมาแนะนำก็เป็นมื้อวันเสาร์เนาะ มื้อวันอาทิตย์ทางสนนก็บ่ได้ลงมาพ่อพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็วันจันทร์ได้มาพบพ้อทางเพิ่นอีกเนาะ เอาจังไดไปเบิ่งไปชมพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าคือ กันกับสร้างเพิ่นทาบ่หรือว่าแตกต่างกันเนาะอาจังไดก็ไปลุ้นไปชมนำกันเลยพ่อพี่น้องเอ้ยโดย อืม
สบายดี
โอ้ย เฮ็ดหยังนะ เปิดห้องน้ำ อืม ได้ที่ได้ทางแล้วติ
โอ้ดู
หืม เฮ็ดได้บัดนี้ถู
มึงเนี่ยเฮ็ดนะ
หืม ใครเป็นคนทา
สบายดี
โอ
มียาเลย
้ เนี่ย
ไปไปทอกไปทอกทอกขวด
มันมันสิออกอยู่บ่ซะละ
ออก
ออกแล้วเอาเอาเฮ็ดไปไรนี่
มีแฟน
หืม
โคตรมากเลย
เออ ขูดซั่นบ่ เห็นว่ามันคือสิบ่ออกว่ะ
อ๋อตัวมันแข็งสี บอก
คือว่าเอานั้นขูดเอา
บอก
เอานั้นขูดเอาน่ะ มีเล็กบ่เล็กขูดเอา
บ่มี
ใช่ว่าสมมุติว่าอัน
ตัวนี้ ว่านี้ก็ขูดออกอยู่
อืมขูดมันต้องมีอันนั่นเด้ขูดเนาะ ทาพอได้ตีในนี่
โดย สีขาวหมดแล้ว
เออ สะอาดสะอ้างเนาะ
เลย
งามหลาย ยังแต่อันประตูบ่
โดย
ประตูคือบ่พากันทากันค่ะ
ยังไปทา
อืม
มันแห้งแต่เฮย มันแหละแต่เมื่อวาน โอ้โห โอ้โห
เอาเหล็กขูดเอา
นี่
เหล็กอิหยังก็ได้เขี่ยๆขูดๆ
เดือดดาดา
เป็นอะไรคือว่าเป็นเรือดาราบะนี่
สบายดี
ฮะ อีวินเป็นเวียนบ่
เรียน ด้านหนึ่งได้ได้ด้านนั้นมาหานี่เศร้าเมื่อยบัดนี้
อืม
บ่เมื่อยบ่บ่บ่ปวดแอวบ่บ่ กำลังใจเจ้าของแม่
บ่ทาประตู
มายัง พักผ่อนก่อนบ่ กระซ้ำมานะ
ฟ้าแต่สองมื้อนี่เนี่ยสองมื้อนี่เฮ็ดแต่ห้องน้ำบ่นี่
โดย
เออเด้อ
ยันยันบ่งามเด้ ยันบ่เรียบหมอนันท่าผัด มันโตดำโตขาวว่ะ
อืม ก็เฮ็ดสุดขีด
บ่ออกดอกปูเปลืองแผล บ่ออก
ยังหันยังออก
หลังบ่ออกหมาก็เกลือแล้ว
การขูดสีออกบาด ตอนนั้นก็มีเล็กน้อยๆเซาะๆๆออกออกอยู่ มือเบาๆ
บัดนี้เอาเอาเสามันแล้วแล้วบัดนี้เอาเสาเอาตีนมันแล้วเอาทางเทิงแล้วบัดนี้
อืม
หมอนันท่ามันยังมีเนื้อดำอยู่ เฮ็ดเองบัดนี้แนมเข้ามาจะงาม
อืม จะก็น้ำมันเนาะเสร็จไปตามขอบมันน่ะ
เลย
ถ้าจุ่มสีลายมันก็หยดคือว่านะ
อืมยึดไล่จุดๆลงแล้ว
อืม
บัดนี้ก็เอาจนสุดเลยบัดนี้ทาจนสุดฟ้าสุดฟ้าเลยบัดนี้
งามแล้ว ทำห้องน้ำหั้นแหละเนาะสมโม
เลย เลย
โดย
หืมหยังนี่เหงานอนบ่
เป็นไง ทางตรงอันนั้นเด้ทางก้นตังหั้นเด้
ให้เอ้ยถูกดู
ดูก่อน
อยากถูยังมันอยู่
เหมือนเลยแหละตาม
อืมเอาถู ถูเข้าไป ย่องเข้าไป
โทษโทษโทษ นั่นเลยนะ
เออบ่ได้เข้าโรงเรียนบ่บัดนี้แม่นอนบ่
เขาเขา
เข้า
หนูจานเขาแหละ
อ้าวคือบ่เห็นเจ้าเข้าโรงเรียน
มาเลยดิ หาใครมา
เขาคือหางกระแตะบึ้นบึ้นมาพอแม่นวลมา
ขนาดมาก่อนนี่มาไวกว่า
อื มแม่นบ่ หยังอะน่ะ โอ้น้ำหอมบ่น่ะ เอาน้ำลูบผม มันบ่เหม็นบ่ อืม
แม่ลือตื้อตื้อ มาดูมันลื่นนะนะ กวนใช่ไหม บริกวน ไม่รู้อะไร ยังกวนง่วง
อืม
ออก ไม่ปวดตามเขายังบอก มึงอ่ะ ออกตาม เออ อะไรนะ ยังไม่ได้ดื่ม
อืม
โอ้โห
บ่ออกดอกแม่นวลบ่ ถูก็ได้มันบ่ออกดอก
ไปนี่ไป
หาเหล็กมาเคาะเสาะเอา
มันบอกออกคือเก่า
บ้าออกแม่งสิบอก
ออก แข็ง พลาดมันบอกออก
คือบ่ปลูกมันมันน่ะ หืม
ปะลำลำเป็น
ปลาเป็นลำ คือว่าปลาเป็นลำ
มันตุ่มหัก มันติดหัว
อืม เข้าโรงเรียน
อืม
วันที่เท่าไหร่บัดนี้
สองสี่
ยี่สิบสี่
เลย
วันที่ยี่สิบสี่เดือน
สาม
เดือนสามสากล
เลย
ปีสองพันเท่าไหร่นะ
เช้าหา
อืมพศพุทธศักราชสองพัน ห้าร้อย ห้าร้อยเท่าไหร่วะห้าร้อยห้าหกห้าเจ็ดเลยเนาะ อืม สโลเป็ดเลยดิ เมาสีว่ามื้อน่ะสโลเป็ดเลยนะ นั่นล่ะ <laughs> สโลเป็ดบ่มื้อน่ะ <laughs>
มันนวดเมื่อกระแลนแล้วแหละค่ะ
เล่นหยังเล่นทางไหน
ก่อยพัน
ฮะ กวดสายพาน <laughs> ชั่วโมงบ่ ไปเป็นคนแล่นชั่วโมงคือน้องหนอด
ต้องหลอด
โอ
ฮะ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 
้ วิ่งเข้าป่าหาเห็ด
เลย
โอ้ได้เห็ดจักหลอก
ได้
<laughs>
ได้ประมาณสามสี่ล้อ
โอ้ยบ่หัวเกียงจ้ะ ได้แต่พอตำเนาะใส่หมึกพริกบ่ ใส่หมึกพริกอันห่าวบ่
อืม
กะเผ็ดแล้วใส่พริกห่าว
อีอี
เอายานั้นเข้าไปต่อเลย โอ้
บ่ออกดอกทูทูจนว่าถูกยัง
เอาไปถูก่อนนะ โอ้ยงามงามเดียวไก่งามอยู่ คือกันกับเพื่อนเลยนี่ เออ
คือสบขอบมามาติ
ก็บ่ได้คือแล้วแต่ว่าสีสันคือคือเก่าเนาะ เนาะส้มโอ
โดย โดย
น้ำอังบ่ได้พวกข้างหลัง
อังไว้ขนาด
อืมแล้วจักโมงมื้อน่ะ เดินเมื่อแล้วก็ย่าบ่แต่ว่าเฮ็ดต่อ
คำพบ
จักโมง
มีหงายบอกให้เศร้ายังบ่เศร้าอยู่
อืม
ยังทา อือสีใหม่ทาจนมันรุด
เมียน่ะเฮ็ดเวียก
โดย
ผู้เดียวแล้วบ่
โดย
อ๋องอมอยู่หั่นล่ะติ
โดย
อืม อยากได้งามให้บ่ เก็บสีเต็มที่เต็มใต้แม่นบ่
โดย
อืม น้องก็ว่าสิซื้ออันนั้นมาให้แต่ว่ามันร้านเขายังปิดคือเก่า
โดย
ต้นม่วงจะมีจักต้นนะสมโอมีหลายแล้วบ่
โดย
อืมประมาณจักต้น นับบ่รู้จื้ออยู่บ่
อืม มันหลายต้น
หลายต้นได้บ่สิบ
โดยสำนีและต้นมันคือผู้แน่
อืม
เออเออเออ
อืม
อยู่ปุ่น มาที่
อยู่พุ่นอยู่พี่
โดย
อืม นี่ก็มันต้นมันต้นสุดแปะ
ได้มันนวลอยากเบิกว่าเป็ดน้อย
หือ
เป็ดน้อย ไปหาหมองอันนั้นมัน
อืมบ่ไปก็อย่า
โดยเมื่อยยัง
แม่นวลเห็นอยู่เป็ดน่ะตัวใหญ่ส่ำกำปั้นนี่เนาะ
เมื่อยยังเนาะ โดย
อืม อ่าเดี๋ยว
แพ้เมื่อยยัง
เอ็มร้อยห้าสิบไผเด้กินน่ะนี่
ของพ่อสร้าง
สร้างสร้างได้บัดนี้
สร้างรถและ
อืมของแม่นวลซื้อมาฝากแล้วเพิ่นน่ะบ่
โดย
อ้าวไม่ใช่สาวคือสมอยสิมิ่งอยู่
อยู่ปุ่นอยู่ตู้
อืม กินหยังน้อบัดนี้กินมะม่วงบ่ กินมะม่วงไปใบมาสะบ่เนาะ หยังก็แก๊กก็แก๊ก
สร้างกระเจ้าอีพก
สมมุติกินหยังคือท้องปุกแน่
เออเป็นสิปุ
หือ
ฮะธรรมดา
เป็นหยังศพคือว่าเตะเตะเหอะใส่ศพน่ะ
ปุมันสม อือฮึ
อืมแห้งเนาะ
น้อยก็แตก
กินน้ำลายอยู่บ่ หือ
น้ำน้ำเย็น
ได้
น้ำเย็น
อืม
กินน้ำแข็งบ่
เลย
ส่วนหลายเออ กินหลายก็บ่ดีน้ำแข็งนะยามหนาวยังกินน้ำแข็ง ยามสิร้อนๆเรากินแล้วบ่เป็นหยังอย่าเลือดกล้ามเด้
น่ะกินทุกมื้อยามเย็นยามหนาว
อืมไปซื้อคุมื้อ
เย็นสบาย
บ่
โดย
ถ้าบ่ซื้อเป็นหยัง
มาแซวกิน
อืมซื้อหยังมากินมาไว้
ต้องกินตัวไม่นุ่นเลย
อันยังบ่เบิดอยู่
โดย
ชิ้นหมูหั่นใด
โดย
อ้าบ่เน่าได้บ่ซะ
มะนาว
อ่านเอาเฮ็ดหยังคือถือปั้นข้าวปั้นน้ำมาน่ะ
อะ เฮ็ดอะไร งานหาในมือจ้ะเอามาหาในนอนเบิ่งแน่
ปั้นข้าวบ่เชอะ ปั้นข้าวบายหยังน่ะ
ไปเกลือ
ใบเกลือ
โดย
อ๋อกินข้าวใบเกลือแล้วมันแซ่บ เฮ้ยเมื่อยเด้สมโอเอ้ย
อืม
มาฮอดยามนี้แม่นวลเมื่อยเมื่อยจักเป็นหยัง
โดย ขนาดก็คือกัน
เดือนสี่ออกมาแล้วเนาะ
โดย
ใส่น้ำเกลือบ่ว่าแม่นวลคิดอยู่เมื่อยเลยเมื่อยในหัวใจ
อืม
เมื่อยไปทุกอย่างทุกสิ่ง
ขนาดเหาะเบิดเมื่อย
อืม จักสิเฮ็ดแนวใด เมื่อยกายเมื่อยใจ ไปไสก็บ่ถึก
ตึกตึก
งามแล้วทางสามเพิ่นเฮ็ดหยังซะอยู่เรือนนี่ล่ะบ่เดี๋ยวนี้
ยังบ่ได้มาเฮ็ด
โอ้บ่ได้มาเฮ็ดหลังจากเมื่อจากเรือนจ้ะเลย
โดย
อ๋อ ไปเฮ็ดงานทางใดน้อซะเนาะ
นอนพักบ่ได้
อืม
เฮ้ยพัก
ยังบ่จักติ
โดย
อืม อ่ะมันมาซื้อมาฝาก
โดยใจ ตกมา เนี่ยเนาะ
อื
อืม
ม
หาละ
อืมยังนะ มันยังเนมนกเนมหนูไปแล้วบัดนี้ ฮะ เออ <laughs> เออแบ่งกันกินแหละเด้อ
โดย
แบ่งกันกิน อืม บ่ทันเอื้อยแล้ววะเราว่าสิเอาบ่ทันเอื้อยโอ้ยจ่อยเลยว่ะ
เจ็บใจอ่ะ
เออ
เจ็บใจ
เออ อ่าอย่าคิดเติมว่าเลยเออ
อย่ามันเหยียบลิ้นอยู่เหยียบลิ้น เหยียบลิ้น
อ่าจ้ะ
เรามันจะชักติดแล้ว
น้ำกี่กี้ที่แรกแม่นวลว่าสิถามมาฝนตกบ่วะ แต่บ่แม่นเนาะ
น้ำยาวพักยามเช้า
อืม หดผัก อืมเอ้าเฮ็ดหยังบัดนี้
โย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 
หดน้ำมันให้ตื่นน้ำเด้อเนาะ
แย่งเลย
อืมโอ้มาเจ้า
ยังอันนี้ค่ะยังอันนี้ค่ะ
อืมมักหมาเนาะชุมเจ้าเนาะ
ไม่เห็นแต่เศร้าพูน
อืม
ลูกคนนั้นจะเศร้า
อ่ะจากในคลิปนี้เมนวลก็จะได้ขอจบคลิปก่อนนะอ่ะสบายด
สบายดี
ี
บายดี
โดยมีหยังหลายมานี่เนาะเยี่ยมมายามทางน้องเพิ่นเพื่อนพี่น้องเอ้ย
ปักซี่
มาเจาะเบิ่งทางห้องน้ำห้องในเนาะบาทางเพิ่นได้ทาสี เสร็จเรียบร้อยแล้วบ่ได้วันนี้ไรเนาะอ่ะ ก็ยังเหลืออยู่ประตูห้องน้ำเพื่อนพี่น้องเอ้ย เอาจากในคลิปนี้ก็ฝากไว้พี่น้องเด้อ เอฟ ซี ว่าสุขสุขคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ทางสนวนเด้อเนาะจังในคลิปนี้ไปแล้วขอกล่าวคำว่า สบายดี